ที่ป่าติดชายแดนไทยพม่าด้านตะวันตกเป็นผืนป่าที่หลากหลายไปด้วยสัตว์ป่าหายากนานาชนิดไม่เว้นแม้แต่เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆที่มีเรื่องเล่าต่อๆกันมามากมาย อีกทั้งในด้านหนึ่งก็ยังมีความวิเวกเหมาะที่พระป่าพระธุดงค์หรือแม้แต่นักบวชโยคีลัทธิต่างๆก็ชอบเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาแม้แต่ชาวบ้านพรานป่าก็ยังใช้เป็นที่หาเลี้ยงชีพมาเนิ่นนานไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งพม่า พรานทัพมีอาชีพเป็นพรานเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆในแถบนั้น สืบทอดอาชีพกันมาหลายรุ่นตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นทวดพรานส่วนใหญ่ในถิ่นนั้นเรื่องวิชาต่างก็มีติดตัวกันทุกคนอยู่แล้วเป็นปกติธรรมดาไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดจากภัยอันตรายต่างๆในผืนป่าได้ แต่อาคมที่เข้มขลังหรือครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้จะมีอาคมเก่งกล้ามากแค่ไหนนั้นไม่มีใครรู้นอกเสียจากผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมนั้นๆมาจะรู้ได้ด้วยตัวเองส่วนพรานทัพไม่เพียงแค่รู้ตัวในหมู่ของพรานด้วยกันก็ยังให้การยอมรับว่าพรานทัพนั้นเก่งกล้าด้านวิชาอาคมมากกว่าใครทั้งสิ้น ก็เพราะว่าบรรพบุรุษของพรานทัพในอดีตสืบทอดวิชาและเป็นศิษย์ของพระป่ามาหลายต่อหลายรูปที่เคยเข้ามาปักกฎบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าแถบนั้น ทั้งที่เดิมก็มีวิชาอาคมอยู่พอตัวอยู่แล้วที่ใช้เพื่อเอาตัวรอดในการเป็นพรานล่าสัตว์ พระป่าหรือว่าพระธุดงค์ไม่รู้ว่าท่านล่วงรู้อะไรในป่าลึกลับในป่าแห่งนั้นหรือไม่ ท่านก็ไม่ได้บอกกล่าวกับใครแม้แต่ลูกศิษย์ของตนเอง เพียงแต่สั่งห้ามว่าห้ามเข้าไปกล้ำกายในป่าย่านนั้นเด็ดขาดจนมาถึงรุ่นของพรานทัพถึงได้รู้ว่าป่าแถบนั้นเริ่มมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ทั้งที่ก็อยู่กันมาเนิ่นนานไม่เคยพบเจอ มีพรานบางคนเข้าไปเจอกับพระสงฆ์ลักษณะท่าทางแปลกๆที่ผิดแผลกไปจากพระสงฆ์ทั่วๆไปที่เคยพบเห็นกัน นั่นก็คือเป็นสงฆ์ที่ผมเผ้าหนวดเขายาวลุงลังเหมือนไม่เคยปลงอีกทั้งจีวรเครื่องนุ่งห่มก็เก่าคร่ำครึกขาดวิ่นเหมือนไม่เคยผ่านการชะล้าง พรรษาหรือแม้แต่อายุก็ดูจะเดาออกได้ยากว่าราวๆสักเท่าไหร่บางครั้งก็ดูเหมือนว่าชราภาพมากแต่บางครั้งก็เหมือนว่าอยู่ในวัยกลางคนก็เพราะว่าดูคล่องแคล่วว่องไวเกินกว่าวัยที่เห็นมาก เดินผ่านไปมาคล้ายเจตนาจะให้ผ่านได้พบเห็นหรืออาจจะมีเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่อาจจะทราบได้ในป่าแถบนั้นแม้แต่พรานหรือชาวบ้านต่างก็รู้กันดีและไม่เคยมีใครเข้าไปย่ำกลายกันมาตั้งแต่สมัยอดีตบอกเล่าต่อๆกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า เพราะว่าถือเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แดนอาคมที่พระธุดงค์หรือว่านักบวชชอบเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในบริเวณนั้นมาเนิ่นนาน ไม่ต่างกันกับเขตอภัยทานที่มีอยู่ในสมัยนี้แต่ว่าที่นั่นมันเกินพื้นที่ป่าออกไปกว้างขวางจนดูลึกลับเพราะผืนป่าก็เป็นพื้นที่ป่าใหญ่อยู่แล้วก็เลยไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องย่ำกลายเข้าไป นอกเสียจากว่าชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่จะใช้เป็นทางลัดตัดผ่านกับบ้านเรือนของตน ที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณป่าแถบนั้นก็เพียงแค่เดินเฉียดๆเท่านั้นหลังเริ่มมีการพบเห็นสิ่งแปลกๆไม่นานชาวบ้านก็เริ่มพบเห็นซากสัตว์ถูกฆ่าตายและถูกกัดแทะกินเหลือทิ้งซากเอาไว้ให้เห็นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเป็นที่แปลกใจว่าหากมันเป็นเสือมันก็ไม่เคยออกจากป่าลึกมาไกลถึงเขตบ้านเรือนของชาวบ้านมานานมากแล้วหลังจากพบเห็นซากสัตว์ถูกฆ่าตายและกัดกินอยู่บ่อยๆหลังจากนั้นก็กลายเป็นชาวบ้านถูกฆ่าตายและมีร่องรอยถูกกัดกินไม่ต่างกันกับสัตว์พวกนั้นก็เลยกลายเป็นที่หวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าเป็นอย่างมากทำให้พรานหลายคนต่างก็พากันเข้าไปตามล่าเพราะอยากจะรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่แต่กลับไม่พบร่องรอยหรือแม้แต่รอยเท้าของมันให้เห็นแต่ที่เจออยู่บ่อยๆก็เห็นจะเป็นพระสงฆ์รูปนั้นที่แปลกก็คือไม่รู้ว่ามาจากไหนเข้าใจว่าอาจจะมีตบะไม่เก่งกล้าพอเหมือนกับพระรูปอื่นๆที่เคยเข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าอาคมแห่งนั้นจนทำให้เสียสติที่แปลกไปกว่านั้นก็คือทั้งพระสงฆ์รูปนั้นและสัตว์ป่าอื่นๆที่ถูกฆ่าตายล้วนแต่ก็อยู่ในเขตป่าอาคมแถบนั้นทั้งสิ้นยิ่งเมื่อไม่รู้สาเหตุก็ยิ่งไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้มีพรานสามรายเข้าไปนั่งห้างเพื่อเฝ้าดูว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่จะได้จัดการกับมันชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนอีกต่อไป แต่พรานทั้งสามกลับเจอดีเข้าในช่วงกลางดึกพรานสองรายถูกลากลงไปจากนั่งห้างและลากหายเข้าไปในป่าด้านในส่วนอีกรายนั้นปีนลงจากนั่งห้างแล้ววิ่งหนีออกจากป่าอาถรรพ์นั้นมาได้ถึงได้รู้จากพรานที่รอดมาได้ว่าพระสงฆ์ที่เห็นรูปนั้นแท้จริงได้กลายเป็นสางหรือไม่ก็สมิงไปแล้วเพราะว่ามันสามารถจะปีนขึ้นมาลากเอาพรานทั้งสองคนลงไปจากนั่งห้างได้ก่อนจะกลายเป็นสมิงลากหายเข้าไปในความมืดในป่าด้านใน คาดว่าพรานทั้งสองคงจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปแล้ว พอรู้ว่าพระสงฆ์รูปนั้นเป็นสางสมิงก็ยิ่งพากันตื่นตกใจเพราะรู้ว่าสางสมิงนั้นมันเกิดมาจากผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ที่โชคร้ายถูกอาคมหรือแม้แต่สัตว์อาคมของตนที่เลี้ยงเอาไว้เข้าครอบงำจนหมดสิ้นความเป็นตัวตนยากที่จะปราบมันลงได้ง่ายๆยังโชคดีที่มันออกมาจากป่าอาคมไม่ได้ที่ป่าแดนนั้นต้องกลายเป็นป่าอาคมศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะด้วยเหตุนี้ ที่พระธุดงค์หลายรูปท่านได้กำหนดเขตอาคมเอาไว้ไม่ให้มันออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้ พลานทัพเคยได้ยินปู่กับพ่อสั่งเอาไว้เด็ดขาดว่าห้ามเข้าไปย่ำกายจึงพอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างแล้วคงจะมีเพียงแค่ตนเองเท่านั้นที่จะสามารถปราบสงสางสมิงนั่นได้แกจึงได้จัดเตรียมข้าวของเสร็จสรรพก็สะพายปืนคู่กายออกจากเรือนไปตั้งแต่บ่าย เพราะว่าป่าอาคมอยู่ถัดไปอีกหมู่บ้านใกล้ๆกันในย่ามของแกมีทั้งมีดอาคมและกระสุนปืนที่ล้วนแต่ทำขึ้นมาจากบาดแตกด้วยกันทั้งมีดและหัวกระสุนบรรจุเข้าไว้ด้วยอาคมอันเข้มขลังที่สืบทอดมาหลายรุ่นจากพระธุดงค์ เมื่อไปถึงพรานทัพก็ท่องบนอาคมเป่าพรวดพรวดลูบไล้ไปทั่วร่างของตนเอง ก่อนจะย่ำกายเข้าไปในเขตป่าแดนอาคม เดินฝ่าเข้าไปในป่าด้านในหาที่เหมาะๆนั่งบริกรรม รอสิ่งที่จะมาเยือนด้วยความสงบอยู่เนิ่นนานจนค่ำและเหมือนว่าเจ้าสิ่งนั้นเองมันก็คงจะชั่งใจอยู่พอสมควร หากว่าพรานทัพไม่แน่จริงก็คงจะไม่กล้าเข้ามานั่งบริกรรมอยู่แบบไม่เกรงกลัวว่าเคยเกิดอะไรขึ้น แต่ในที่สุดก็มีสายลมกันโชกพัดเข้ามาอย่างแรงพัดเอาใบไม้ต้นไม้ปลิวว่อนแทบจะหักล้มลงมาเสียให้ได้แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นมันก็สงบนิ่งไปด้วยอาคมของพรานทัพและเหมือนว่าจะทำให้สิ่งนั้นมันโมโหส่งเสียงกรีดร้องลั่น ตามมาด้วยเสียงฝีเท้ากับร่างของพระสงฆ์ที่ดูจะไม่เหมือนพระเดินดิ่งเข้ามาดวงตาถมึงตึงบ่งบอกอาการเกรี้ยวกราดก่อนจะกระโจนเข้าใส่พรานทัพที่ยังคงนั่งนิ่งแต่ลืมตาขึ้นมาเห็นเข้าพอดีแต่ก็ไม่ได้มีอาการสะทกสะท้านแม้ว่าร่างที่พุ่งเข้ามาจะกลายเป็นสมิงมันเข้ามาไม่ถึงร่างของพรานทัพก็กระเด็นออกไป กลับกลายเปลี่ยนร่างเป็นสางแดงฉานดังเปลวไฟพวยพุ่งรอบร่างของพรานทัพอีกครั้งแต่มันก็ทำอะไรพรานทัพไม่ได้พรานทัพจึงลุกขึ้นคว้าเอาปืนยิงสวนออกไปเสียงดังสนั่นร่างอันแดงฉานของมันกระเด็นออกไปนอนดิ้นอยู่เพียงชั่วอึดใจก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมา กลายเป็นร่างพระสงฆ์ดังเดิมไม่มีบาดแผลใดๆให้เห็นท่าทางของมันยิ่งเดือดดาลมากยิ่งขึ้นกลายร่างเป็นสมิงกระโจนเข้าใส่พรานทัพอีกครั้งแต่ก็ถูกพรานทัพคว้ากระบอกไม้ไผ่ที่มีน้ำมนต์สาดโคมเข้าไปซึ่งน้ำมนต์ผสมกับชานหมากของครูบาอาจารย์ที่ตกทอดมา มีความเข้มขลังอยู่แล้วบวกกับอาคมของพรานทัพเข้าไปอีกร่างของสมิงพอถูกน้ำมนต์เข้าไปก็ล้มลงนอนดิ้นพล่านราวกับว่าถูกน้ำกรด ควันขาวพวยพุ่งออกจากร่างไม่หยุดคล้ายกับว่าวิญญาณจะหลุดลอยแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่พรานทัพจะเดินดิ่งเข้าไปเสียบแทงมีดอาคมเข้าไปที่หัวใจของมันทำให้มันถึงกับแหกปากร้องลั่นดวงตาเหลือกถลนอ้าปากค้างอยู่เพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิท ร่างของมันก็กลับยุบเน่าแห้งเหือดเหลือแต่โครงกระดูกกองปนอยู่กับผ้าจีวรเครื่องทรงของพระ ราวกับว่าตายมาเนิ่นนานมากแล้วจนเหลือสภาพเพียงแค่ที่เห็นนั่นที่มันอยู่มาได้ก็คงจะเกิดจากอาคมและการได้กินเนื้อสัตว์และชาวบ้านเข้าไป ต่อมาป่าแถบนั้นที่เป็นป่าอาคมก็กลายมาเป็นสำนักสงฆ์เพราะว่าความเงียบสงบวิเวกเหมาะกับการบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นอย่างมากไม่มีสิ่งลึกลับน่ากลัวอะไรให้พบเห็นอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมา